ก็บอกแล้วว่าซีรีส์เรื่องเนี้ย
ครับ
สิ่งที่ทุกคนโฟกัสคือ
ก็คือ อ๋อโอเคก็พี่นุชชี่แหละครับเป็นโจทย์จากพี่นุชชี่ไงเขาเหมือนแบบว่าเอ้ยถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี้ยเราก็อยู่มาสิบปีแล้วเนาะมันก็ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนก็ ก็เหมือนเดิมอะเล่นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าถ้าทำไม่ได้เธอก็ลาออกไปก็เลยต้องทำให้ได้ครับ
อืมอันนี้เขาพูดตอนไหนพูดตอนที่ cast มาแล้วหรือว่าพูดตอนที่เขารู้ว่าเป็นออฟกันต้องเล่นพี่นุชชี่พูด
พอรู้ว่าเป็นออฟกันครับแล้วเขาก็เลยมามาเหมือนแบบมาบีฟเราอีกทีนึงว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันเปลี่ยนแปลงดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเราก็เลยออกกำลังกายไหม พอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บก็อย่างที่เห็นครับก็หายไปสี่ห้าโล
พี่ออฟรู้สึกไงกับคำพูดของพี่นุชชี่ที่พูดว่าถ้าทำไม่ได้ก็ ลาออกไป
คือผมรู้สึกว่ามันเป็นแรง push up ที่ดีมากๆเลยครับมันทำให้เราแบบตั้งใจแล้วก็ คือเราเหมือนเราตั้งใจกับตัวเองมานานมากแล้วครับแต่ทำไม่ได้สักทีแต่พอมันมีคนบังคับแบบเนี้ย เราต้องทำให้เขาเห็นให้ได้
อืม
แล้วมันจะส่งผลดีต่อเราด้วยไงครับแล้วพอแบบพอซีรีส์ออกมา trailer ออกมาแล้วเราเห็นอย่างเงี้ยเออเราก็ภูมิใจในตัวเองนะเราแบบเขาถามว่าทำไมแบบช่วงนี้โชว์บ่อย ก็กูเหนื่อยอ่ะ กูก็ต้องโชว์ว่ะ เออก็เหนื่อยอ่ะครับ
คือหุ่นที่ดีที่สุดในชีวิตเราเลยไหม
ในชีวิตครับสามสิบสี่ปีนี่คือล้างยกเว้นตอนตอนทารกอะครับ
อืม
อันนั้นนะ
จริงๆพี่ออฟเคยคิดว่าเราจะมีไหมหุ่นเนี้ย
ไม่มีไม่มีทางเกิดขึ้นมาไม่มีทางทำได้เพราะว่าแบบยิมกับเราคือตรงข้ามกันเลยแต่ว่า ก็ก็ก็ต้องฝืนตัวเองครับหลายๆอย่างออกกำลังกายด้วยควบคุมกินด้วยแล้วก็ต้องนอนให้พอด้วยครับ
ไม่งั้นถามช่วงแรกๆมันรู้สึกเหนื่อยไหมรู้สึกแบบว่า มันยาก
ยากมาก
ที่จะอยู่ตีนเขายังไม่ขึ้น
เออแล้วเราอายุเยอะแล้วไงเราแบบเอ้ยอย่าใช้คำนั้นเออเราก็ไม่ได้ออกไม่เคยออกกำลังกายเลย
ไม่เมื่อกี้เราพูดสามสี่ไปแล้ว
เออเออเราไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วเราไม่เคยสะสมกล้ามเนื้อไว้ครับคือถ้าสมมุติว่าว่าน้องๆเล่นตั้งแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยการสะสมกล้ามเนื้อมันจะดีกว่ามันจะขึ้นดีกว่า
มันจะเป็นอย่างฟอสอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อย่างฟอสอย่างโฟสอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการสะสมกล้ามเนื้อไว้แล้วนะแล้วคือเรามันเริ่มต้นเงี้ยมันจะขึ้นช้าครับมันก็เลยท้อช่วงแรกๆมันจะท้อแต่แบบพอทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเราเริ่มเห็นผลเห็นผลไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็ก็มีความสุขนะครับ
แล้วอย่างมีคนบอกว่าเริ่มเริ่มต้นแรกๆมันจะแบบว่าร่างกายจะไม่ชินจะแบบมีฝืนตรงนี้มันมีอาการแบบ
อ่าฮะ เรื่องกินเป็นหลักครับเราก็นั่งดูไอแอปพลิเคชันที่ไว้สั่งอาหารนะครับดูตลอดทั้งคืนอ่ะตั้งแต่ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนอ่ะโอ้กูหิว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 
เลื่อนดูแล้วอิ่มเหรอ
เลื่อนดูแล้วก็ไปชงเวย์กินครับ
เอาเหรอ
เออฮะก็คือไม่สั่ง ใช่ใช่เปรียบภาพเหมือนแบบว่าเฮ้ยเรา เราเห็นของอร่อยอ่ะแล้วเราได้กินแล้วอ่ะอันนั้นน่ะก็คือเหมือนแบบหลอก ก็มีประมาณหนึ่งครับพออยู่ในกองเราก็ต้องรักษาต่อเราก็ต้องกินปลาตัวหนึ่ง ตอนเป็นมื้อเย็นห้ามกินข้าวห้ามกิน carb อะไรเงี้ยครับ
อันนี้กี่เดือนถึงจะได้
อืม โหก็ห้าหกเดือนนะนานอยู่นะครับนานอยู่ เหนื่อยอยู่
แล้วพอใจกับสิ่งที่มันออกมา
ไปได้อีก
อี พี Special
ก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบพอเห็น trailer แล้วก็มาชื่นชมเราว่าเฮ้ยร่างทองร่างทองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจนะเพราะเราก็ทำมาแบบ ในระยะเวลาที่เราทำอะเราก็ไม่ได้บอกใครเราก็แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอแบบผลลัพธ์มันได้อะก็ดีใจอยู่แล้ว
อืมแล้วอย่างพี่การเป็นไงหลายคนรออยากเห็นการเล่นแบบดราม่าที่แบบตามสไตล์เราอ่ะ
หมายถึงในเรื่อง Burn Out ใช่ไหมครับ ครับก็ในเรื่อง Burn Out เนี่ยก็การรับบทเป็นจิระใช่ไหมจิระมันก็จะมีความเป็นเออเขาเรียกว่าศิลป เออคนวาดภาพเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออศิลปิน
ศิลปินศิลปินใช่ครับศิลปินใช่ไหมครับมันก็จะมีความแบบเป็นแบบว่า
จิตรกร
mood ที่มีความเป็นตัวเองสูงมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ในมุมเราก็จะเห็นหลายๆมุมของจิระมันน่าจะเป็นมุมเกี่ยวกับเออความรักความเกี่ยวกับการงานอะไรเงี้ยเพราะว่าการรู้สึกว่ามันก็มีหลายๆมุมมองใครที่ได้ดู Burn Out ก็จะได้เห็น กันในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งครับใช่
จริงๆมันเป็นการเปลี่ยนภาพออฟกันไปเลยมั้ยหลังจากที่เราร่วมงานกันมาสิบกว่าเรื่อง
ใช่ครั้งนี้มันก็จะมีความแบบว่า
โตขึ้นเนาะ
โตขึ้นเสี่ยวมากขึ้นดู
อืม อืมใช่
อะไรนะ
เล่นแบบใช่มันเสี่ยวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
มันเซลมันเซลเซล ใช่ครับ
เราเราเราสามารถได้เลย
มีความ ใช่เราก็พูดเลยเพราะว่าเรื่องเราใช่
โอ้ยตั้งแต่ trailer เลยเธอ
เรื่องเราจะมีความแบบอุ้ยเราชอบเขามากเราอยากนู่นอยากหลายอย่างเลยครับใช่ถ้าไปดูดีๆจะมีหลายอย่าง
มันก็คือมีความเป็น erotic
ใช่มี
อ่ามีความมีความนิดนึงเปรียบเทียบแบบ เอ่อร่างกายเป็นดอกไม้ร่างกายเป็นภาพวาดทำไมเราถึงวาดคนนี้ได้เราถึงวาดคนนี้ไม่ได้มันใช้ความรู้สึกเป็นส่วนใหญ่เลยครับ
จริงๆเราสองคนชินมาเพราะว่าถ้าเป็นของ
ใช่
จี เอ็ม ที มันจะไม่ได้มีแนวนี้เลย
ใช่แต่ว่าเอาจริงๆพอเราได้เห็นภาพออกมามันที่จริงมันไม่ได้ erotic แบบโอ้ยจ๋าแต่มันจะมีความแบบว่าความเป็นพี่นุชชี่มันจะแต่ละซีนที่สมมุติว่าเราทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะสวยไปหมดเลยใช่
อืม ใช่ใช่ใช่มันดีมากครับมันแบบ
ใช่
trailer คือแบบทำงานมากๆเลยเราก็รู้สึกว่าโหที่เราแบบถ่ายเหนื่อยมามันเห็นผลว่ะคุณรู้หรือเปล่าเรื่อง
อืม
Burnout ถ่ายกล้องเดียวนะจ๊ะ
กล้อง โฟร์ เค ป่ะ
ใช่เป็นกล้องเดียวอ่ะปกติแบบ ปกติเขาถ่ายแบบสองกล้องอะไรเงี้ยใช่ใช่กล้องเดียว
อ่ะหลายมุมหลายมุม แสดงว่าก็ต้องเล่นเหมือนเดิม
นี่มันแนว
อย่างต่ำประมาณสิบห้า take อะ ต่อหนึ่งซีน
เอ้ย cut แล้วกัน
เออ cut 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 cut
take เดี๋ยวเราหาว่าเราเล่นไม่ค่อย
เออเดี๋ยวพี่นุชชี่มาว่าเราขอโทษครับพี่นุชชี่ขอโทษครับ
หลาย cut หลาย cut
หลาย cut หลาย cut มากๆใช่ใช่ใช่ก็
ถ้าหลายเทคนั่นคือต้อง
อย่าง
อะไร
เริ่มใหม่นะ
น้อยก็มีแคปหน้า
เริ่มใหม่
ใช่มันต้องเข้าออกเข้าออก
แล้วก็มี medium มี two shot มีผ่านไหลมีแคบขาดมีแบบกว้างไปอีกเลยอะ
อ่ะ อ่ะแล้วมันต้องยังไงอ่ะมัน
เออ
ก็เราก็
ต้องจำ
ก็อย่างที่บอกว่าพอเราเล่นรอบแรกเราจำบทยังไม่ค่อยได้เราถ่ายไปเรื่อยเราก็จะจำได้เองเพราะว่ามันมีหลาย
ใช่
cut ใช่
เราจะได้พูดเรื่อยๆเข้าเนื้อเหมือนฉีดยาเลยอะเธอ
ใช่จนมันเข้าเข้าชินเข้าเนื้อ
อย่างเงี้ย
เอออ่ะสุดท้ายแล้วคุณแบบเป็นไงบ้างให้
อะไรครับดีครับก็ปะปีก็ขุนลีนมากขึ้นก็เหมาะกับการมาเล่น Burnout มากๆเพราะว่าในเรื่องนี้พอพี่นุชชี่ก็บอกอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเธอต้องแบบถอดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องเอามามาฟิตเรื่องนี้อะไร
อืม
พี่อ๊อฟมีกังวลไหมเวลาถอดเยอะๆอ่ะด้วยความที่เราไม่เคยเห็น
คือ เออคิวแรกอะครับ ก็กังวลนะเพราะผมไม่ชินกับการที่แบบไม่ใส่อะไรเลยในกองอ่ะมันก็ใส่กางเกงในตัวเดียวตั้งแต่หกโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งอะไรแบบเนี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยไม่เคยเจอเรื่องไหนมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วพอแบบหกคิวแรกเจ็ดคิวแรกเนี้ยมันจะถ่ายเป็นเหมือนแบบถ่ายเป็น location ผมทั้งหมดเป็นบ้านผมทั้งหมดเนี้ยแล้วผมก็เลยต้องแบบอยู่อย่างนั้นอ่ะผมก็ห้ามกินอะไรไปเรื่อยๆอย่างนั้นอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตื่นเต้นนะแล้วก็รู้สึกว่าเขินเขินคนที่ทำงานด้วยครับเออเพราะว่าเราไม่ไม่ใส่อะไรเลยอะ
อ่าอ่า
เออถามกันดิเพราะว่าตอนแบบลงอ่างจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยแล้วผมแบบ ไม่รู้วิธีลุกอ่ะ
อ่ะ
วิธีลุกแบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง save ยังไงอะ
ผมก็เสยกล้องไปหนึ่งดอก
ไอ้อันนั้นคือพี่ถามตรงคือไม่ได้ทะลึ่งมันคือ
ของจริง ของจริงแต่อาจจะแบบเออ อาจจะทำแบบผ่าน ผ่านการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอฟเฟกต์
อ่ะหมายถึงว่าเก็บภาพลง
เออนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาเหรอ
อืมอืมของจริง
มันต้องเล่นจริงขนาดนั้นหมดเลยเหรอ
ถามกันดิผมให้กันดูรายการนี่เป็นไงสวยไหมสวยไหมอย่างเงี้ย
ใช่บางสิ่งกันต้องเดินตามหลังเขาอะไรเงี้ยเขาก็แก้ผ้าอะไรเงี้ยเราก็
อืม
เออ
เออ
เออผมก็บอกว่าเป็นไงเป็นไงบ้างตูดสวยไหมอะไรเงี้ย
จริงเหรอน้องกันเรื่องแบบนี้เหรอ
ใช่เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ผมก็ต้องกระจัดความเขินดิไม่งั้นผมก็โอ้โห ดอกจันแปดแปดแปดเงี้ยเหรอ
เก็บอยู่คนเดียวเก็บอยู่คนเดียวเหรอ
ครับ
ทำไมถ้าไม่ถ้าไม่กระจายความเขินเราจะเก็บไว้คนเดียว
ไม่ได้เธอมันอึดอัด อึดอัดพูดไม่ถูก
ไม่ต้องการเป็นไงอะ
ครับ
ป่าปีที่เคยเห็นมาสิบกว่าปี
ครับก็เอาจริงๆเราก็พอแบบว่า เขาเราตอนตั้งแต่ถ่าย trailer มั้งเราก็เห็นเขาอะไรเงี้ยใช่เห็นแล้วมันก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรมากอะไรเงี้ยใช่ครับก็รู้ด้วยว่ามันก็ทำงานอะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องทำตามหน้าที่ของทุกคนอะไรเงี้ยครับใช่
เห็นเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วเออ ใช่
บอกไป
ฝาก
เออ
เปิดโลก ออฟกัน
สิบปีเนี่ย
ครับ
สิบปีสิบเรื่องเรื่องที่สิบนี่มัน
อันนี้กี่สิบสิบเอ็ดเรื่องที่ไหน
อันนี้เรื่องที่
เรื่องนี้น่าจะเรื่องที่สิบครับเรื่องที่สิบพอดี
เรื่องที่สิบครับ ครับก็
อืม
สิบปีเรื่องที่สิบนะครับก็สำหรับ gunshot นะครับผมหลงรักฆาตกร
ครับ
อ่า ใช่ไหม
ก็ฝากด้วยฝากด้วยอยากให้ทุกคนได้ดูครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบ การล้างแค้นสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเองเนี่ยมินินะครับชื่อมินินะในเรื่องแล้วก็เล่นเป็นเหมือนแบบ
มินิ
ช่างช่างเป่าแก้้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเกี่ยวกับศิลปะเข้ามาอีกแล้วแล้วผมรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับศิลปะการล้างแค้นที่มันเป็นศิลปะมันจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวก็รอดูครับว่าพี่ชิกเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นแบบ
เป่าแก ว ใช่ คือเรื่องเนี้ยพอกันจำวันแรกที่พี่กูดโทรมาได้เลยพี่กูดโทรมาบอกใช่พี่กูดโทรมาหากันบอกว่ากันเนี่ยปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเหนื่อยไปด้วยกันนะเรื่องเป็นประมาณนี้กันอยากอุ้ยเอาไหมกันอยากเล่นมากเพราะเราก็ได้เห็นทิชานู่นนี่
พี่กูด้วย
อ่า
นั่นของพี่กูทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราอยากเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยมันต้องสนุกมันต้องอะไรแล้วมาบวกกับพี่ชิกอีกที่เราเคยถ่ายกับกับพี่ชิก
ใช่ ใช่ ลิฟเดย์
อ่ะ
ลิฟเดย์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากเล่นมากๆเรื่องนี้ครับก็รอเลย gunshot
แต่พอถึงเวลาจริงๆ
ผม
พี่กูทิ้งครับ เหลือแต่พี่ชิก
ไม่เขาก็มาด้วยกันอยู่
อ๋อเดี๋ยวเขาก็มาควบคุม
อ่า
ใช่เขามาเขามาด้วยกัน
เขาไม่อยู่แถวนี้เนาะโอเคครับ
โหดร้ายมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยเธอสิบปี